โอ้โหรอบแรกยังไม่ทันได้ขี่แค่ หมายความว่า
ไปฮะ50 บาทนะครับ
รีวิว โอเคไม่รู้รีวิวแปลว่าอะไรเดี๋ยว search Google ก่อน รีซื้อบัตรได้เลยครับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ขับไม่ดีขี่ไม่มาอย่างไรนี่ยินดีเลยครับยินดี ยินดีคืนเงินเลยครับ ยินดีคืนเงินแถมค่ารถให้คนละ5,000เลย ค่าเสียเวลาที่ลงบันไดจะดูจะชมแล้วขอเรียนเชิญเล็กน้อย นะครับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์สองรายการถือบัตรใบเดียว เศษสตังค์ก้นกระเป๋าของคุณพี่
เดี๋ยวเบอร์อะไรเนี่ย
เศษสตังค์ก้นกระเป๋าของคุณพี่นี่แลกกับชีวิตนะครับขี่สองชีวิตดูใจหัวใจเกินร้อย อย่าโอ้ยลังเลใจเด็ดขาดอย่าโอ้ยลังเลใจเด็ดขาดนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว เข้ามาดูเข้ามาชมครับ บ้านผีเฮียนนู่นฝั่งขนูน